สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Gun and Bullet in Thai ครับEP นี้ก็มีเพื่อนๆจากทางบ้านนะฮะสอบถามกันเข้ามานะฮะ ก็เกี่ยวกับเรื่องของกระสุนนะครับว่า กระสุนที่เราใช้ ติดปืนนะครับจะมีอายุการใช้งานประมาณ กี่ปีนะครับ ก็หลักๆของผมนะ ตัวนี้ผมก็ติดมานานละอันนี้แม็ก นี่นะครับปอกมันก็จะเป็นสี ดำๆอย่างนี้นะเพื่อนๆนี่ครับ ปอกก็จะดำๆประมาณนี้ นี่ปอกใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้เป็น FMJ นะครับ ตัวนี้คือปอกใหม่นี่คือปอกที่ เราใช้ติดปืนมาค่อนข้างนานนะครับ นี่ นะครับ หรือจะเป็นกระสุนแจ็คเก็ต hollow point เอากระสุนชนิดเดียวกันดูก็ได้อันนี้ของใหม่ นะครับมีของใหม่ ครับของใหม่ปอกก็จะประมาณสีนี้นะครับ อันนี้จะเป็น ของ Bullet Master นะครับตัวนี้ นะครับ135เป็นแจ็คเก็ตนะครับตัวนี้รู้สึกจะเป็นของRoyal นะครับหัวรูเช่นกันครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นเดี๋ยวนะของไทยอาร์มนี่ไทยอาร์ม นี่นะครับหัวจะแหลมๆนี้ของไทยอาร์มล็อตนี้นะเพื่อนๆแต่ละล็อต หัวกระสุนจะไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็3ยี่ห้อแต่อันเนี้ยผมเอาใส่ในแมกกาซีนนะฮะค่อนข้าง นานแล้วนะครับตัวนี้ใส่ลืมเลยนะครับประมาณ 3-4 ปีได้นะเพื่อนๆสำหรับกระสุนล็อตนี้ นะครับก็เพื่อนๆถามมาว่าใช้ได้นานกี่ปีนะครับ ก็เดี๋ยว ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเราไม่ได้เก็บในที่มีความชื้นมากๆนะครับก็สามารถใช้ได้ หลายปีทีเดียวนะครับ 3-4 ปีนะครับหรืออาจจะถึง10 ปีก็อาจจะยิงได้นะเพื่อนๆนะครับแต่ว่าอันเนี้ย เดี๋ยว EP ถัดไปเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมไปยิงทดสอบอันนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้นะกระสุนตัวนี้ นะครับกระสุนหัวรูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ต่ำกว่า 4-5 ปีแหละเพื่อนๆติดไว้ลืมเลยนะครับ นี่นะฮะ Royal นะครับ แล้วก็Bullet Master นะครับแล้วก็ตัวนี้ Thai Arm นะครับเก่ามากนะครับ ก็เดี๋ยว จะได้รู้กันว่ากระสุน 3-4-5 ปีเนี่ยจะยิงออกไหมนะครับจะด้านไหมนะครับเดี๋ยวลองยิงดูทีละนัดนะครับว่า กระสุนที่เราใช้เอามาติดปืนไว้หลายปีเนี่ย จะสับแตกไหมนะครับผลจะออกมาเป็นไงเดี๋ยวไปตามชมกันนะครับเพื่อนๆ ส่วนตัวนะเพื่อนๆผมคิดว่าถ้าเกิดเอาชัวร์ๆนะครับ เรื่องของกระสุนนะครับเราเปลี่ยนทุกๆ1-2 ปีเนี่ยอันนี้ก็จะชัวร์นะครับแล้วก็ลอง ได้มาสมมติว่าซื้อมา1กล่องนะฮะในกล่องนี้หรือ2กล่องนะฮะในล็อตเดียวกันนะฮะก็ลองเอาไป ทดสอบยิงดูก่อนนะฮะว่า ติดขัดไหมมีปัญหากับปืนของเราหรือเปล่านะครับ ก็ถ้ามันใช้ได้ยิงโอเคไม่ติดขัดนะครับก็ สามารถนำมาใส่ในแมกกาซีนหรือใส่ไว้ในโม่ได้เลยนะครับอันนี้ก็ เป็น ข้อแนะนำสำหรับอันนี้คือส่วนตัวผมนะผมมองว่าถ้าเกิด 1-2 ปีเนี่ยค่อนข้างชัวร์นะครับ ก็ยังไงก็เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับสำหรับข้อมูลอันนี้นะครับอันนี้ก็ ไม่ได้บังคับกันนะครับก็ลองดูนะครับ ก็เดี๋ยว EP หน้านะครับเดี๋ยวจะไปยิง test อันนี้ให้เพื่อนๆชมเนาะ นะครับ3แบรนด์นะครับโอเคขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับสำหรับ EP นี้ลา เพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ